วันนี้ค่ะ แก้วอยู่ที่เมืองทองสี่ ปุณณวิถีนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังหัวมุม เป็นบ้านหลังใหญ่มากค่ะ มีพื้นที่รอบบ้าน สนามหญ้านะคะ หรือว่าต้นไม้ค่ะ เยอะมากๆ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังหัวมุมนะคะ ซึ่งเป็นบ้านหลังหัวมุมที่มีหลังใหญ่มากๆค่ะ รั้วรอบขอบชิดนะคะ มีต้นไม้ในบ้านนะคะ ที่เป็นต้นไม้ที่มีดอกไม้สวยๆนะคะ รอบๆบ้านเลย บ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ใกล้ บี ที เอส ปุณณวิถี แล้วก็ True Digital Park นะคะ ทำเลค่ะ เป็นทำเลที่ดีมากๆ เดินทางสะดวก เหมาะทั้งการอยู่อาศัยแล้วก็การซื้อลงทุนนะคะ อยู่ที่สุขุมวิท ร้อยหนึ่ง นี่เองค่ะ ซอยวัดธรรมมงคลนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านที่มีขนาด สองจุดห้า ชั้น ทำไม สองจุดห้า ชั้นใช่ไหมคะ เพราะว่ามีห้องใต้หลังคาด้วยค่ะ มีที่จอดรถได้หลายคันเลย เป็นบ้านที่โดดเด่นมากๆค่ะ มีพื้นที่รอบๆบ้านนะคะ หลายจุดเลยที่เหมาะสำหรับเป็นพื้นที่พักผ่อนค่ะ บ้านหลังนี้อยู่บนที่ดิน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยค่ะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางเมตร พร้อมสนามหน้าบ้านที่เป็นสนามหญ้ากว้างๆเลยนะคะ เป็นบ้านที่มีด้านหลังลานซักล้างกว้าง สามารถเดินรอบบ้านได้แบบสบายๆเลยนะคะ เป็นบ้านแบบสี่ห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่ง ใต้ห้องหลังคาค่ะ เหมาะเป็นห้องทำงาน หรือว่าเป็นห้องเด็กเล่นของเด็กๆได้เลยค่ะ มีหนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องทานอาหารนะคะ แล้วก็มีสองห้องนั่งเล่นนะคะ พร้อมกับมีพื้นที่ครัวแล้วก็ลานซักล้างแยกให้เลยนะคะ ที่ชั้นสองจะมีสามห้องนอนด้วยกันค่ะ และแต่ละห้องนอนนะคะ ก็มีขนาดใหญ่มากๆค่ะ มีหน้าต่างนะคะ มีพื้นที่ที่สามารถวางเตียงคิงไซส์ได้ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำที่มีความกว้างมากๆค่ะ และสำหรับห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างสำหรับวางเตียง King Size ได้เลย แล้วก็จะมีห้องที่เชื่อมต่อไปที่วางตู้เสื้อผ้าหรือ Walk-in Closet นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำสำหรับคนที่ชอบแช่น้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำนี้แยกโซนไว้ให้เรียบร้อยค่ะ กว้างใหญ่มากๆค่ะ ใครที่ชอบบ้านหลังใหญ่ๆนะคะ สไตล์โมเดิร์นนะคะ เจ้าหญิงเจ้าหญิงนะคะ แนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะ ออกแบบนะคะโดยสถาปนิกนะคะที่มีชื่อเสียงค่ะ เป็นบ้านที่แข็งแรงนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะ บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ เป็นพื้นที่รับแขกขนาดใหญ่ เชื่อมต่อไปที่ห้องนั่งเล่นหรือว่าจะเป็นห้องรับแขกนะคะ โซนหน้าบ้านนะคะ ที่มีขนาดกว้างมากๆ มีประตูนะคะ หน้าต่างนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ที่มองเห็นรอบๆบ้านได้เลย และทางด้านข้างที่เชื่อมต่อบริเวณห้องครัวก็จึงจะมีอีกสองห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องรับประทานอาหาร หนึ่งห้องครัวขนาดใหญ่นะคะ ที่มีเครื่องครัวไว้ให้พร้อมเสร็จสรรพแล้วค่ะ ใครที่ชอบบ้านหลังใหญ่ๆ สำหรับครอบครัวใหญ่ๆ ในแต่ละห้องก็มีขนาดใหญ่ นี่เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งค่ะ รองรับไว้สำหรับผู้สูงอายุนะคะ หรือจะเป็นห้องทำงานก็ได้ อยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำบริเวณชั้นหนึ่ง แล้วก็มีห้องแม่บ้านขนาดเล็กไว้ให้ด้วยนะคะ บริเวณหน้าบ้านก็มีความสดชื่นมากๆค่ะ ใครที่ต้องการนัดชมบ้านเมืองทองสี่ปุณณวิถีหรือสุขุมวิทร้อยหนึ่งหลังนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาที่เบอร์ที่ขึ้นนี้ได้เลยค่ะ